ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการถัก ลาย ริมตัวเสื้อนะคะ ลายเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นงานจากด้านข้าง ของตัวเสื้อนะคะ เลือกมาสัก หนึ่งห่วงนะคะ ด้านข้างตัวเสื้อนะคะ เลือกมาหนึ่งห่วงตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าลายเขาลงตัวอยู่แล้วนะคะ สองห่วงเท่ากับหนึ่งช่วงลายนะคะ ขึ้นงานด้านข้าง ใครมีลายที่ ชอบอยู่ในใจก็เก็บลายใหม่ได้นะคะ แต่ว่า ตรงนี้เก็บแบบเบาๆ โซ่หนึ่งแล้วก็ควักธรรมดาลงที่เดิมก่อนนะคะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนะคะ กันด้วยโซ่หนึ่งทำสี่หลักนะคะ พอหนึ่งคอ กันด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอกันด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ กันด้วยโซ่หนึ่ง ครบสี่นะคะหนึ่งสองอ่าอันนี้เกิน หนึ่งสองสามสี่อันนี้เกินนะคะ มองเห็นไหมคะ อ่าได้สี่หลักโซ่หนึ่งนะคะ ควักธรรมดาลงใน ควักธรรมดาลงในช่องถัดมา โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนะคะ ลงในช่องถัดมา กันด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอกันด้วยโซ่หนึ่งทำสี่หลักนะคะ อยากได้กีบใหญ่ก็ ห้าหลักหกหลักก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าครบสี่หลัก โซ่หนึ่ง ควักธรรมดาลงใน ช่องถัดมานะคะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ลงในช่องถัดมานะคะ กันด้วยโซ่หนึ่ง ทำสี่หลักนะคะ ครบสี่หลักนะคะ โซ่หนึ่ง เราก็จะมาควักธรรมดาลงใน ช่องถัดมาก็จะได้ชิ้นงาน ลักษณะนี้นะคะก็คือถักไปเรื่อยๆจน จบเลยนะคะจนจบแถวเนาะเนี่ยค่ะก็จะได้ลาย เล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ